ของเราของข้าเอง
เราก็ดีใจด้วย
เจ้าดีใจได้งั้น
เราสามคนที่เจอกันอีกครั้ง
ไม่ได้ใจ แล้วเจ้าไม่ได้ใจได้เจ้าลง
ข้าดีใจดิ
เจ้าดีใจแต่เจ้ายืนนิ่งเหรอ
ข้าถือกล้องอยู่ให้น้องหลงถือก็ได้
เจ้าพูดจา ช่างบัดเดินนัก
ข้าก็พูดไม่เก่งหรอก แล้ว เอ็ง พกมันด้วยเหรอ อ๋อ
ก็ครับสวัสดีพี่ๆ
สวัสดีสวัสดีครับ
FC ทุกท่านกันเลยด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็เป็นวันที่ดีนะที่ผมเนี่ยได้นัด
PFC
เพื่อนเขาไว้ใช่ไหม
ใช่
ชื่ออะไรนะพี่ชินนะครับผม
พี่ชินท่านชิน
ก็ใช่ครับ ก็คือวันนี้เนี่ย
ไม่รู้
แขกที่พิเศษก็คือท่านชายนะครับผม
นั้น ท่านชายมาด้วยวันนี้
ก็คืออยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะพี่ๆก็เดี๋ยวเนี่ยเราจะ
จะไปหาท่านชินไม่รู้ว่าเจอไหมไม่รู้นะวันนี้
เดิน ใช่ และ
นัดข้าไว้ด้วย
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีกสองสเอออีกพรุ่งนี้เนี่ยพี่พิมพ์เนี่ยก็จะเดินทางกลับมาแล้วนะครับ
กลับมาแล้วใช่ข้าเขาโทรหา
ใช่เขาโทรหามาบอกนะ เมื่อไม่นานเนี่ย พวกเราก็จะมาดูพี่ชินนะ
วันนี้ไม่แน่
ที่ได้นัดกันไว้นะพี่ๆนะ
นัดไว้ไม่น่า เขาจะมาไหมไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องหลง เราไปกันดีกว่าไป
แต่ถ้า บ่ายเดี๋ยวเราไปกันเลยนะพี่
เราไปหา
ๆเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ
ท่าน
นี่นะผมเนี่ยได้ให้ท่านชายมา เพราะรอบที่แล้วเนี่ยเราก็มาเจอกันช่วง
ท่านชายข้าเจอท่านชินอยู่ตรงนู้นเขานั้นข้าเจอไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมวันนี้
ที่ไหนเจ้าพรม
ข้างหน้านู่น ปะ
ข้างหน้างั้น
ใช่ วันนี้ก็ ยามเย็นเนาะ
บรรยากาศดีมากเลยพี่
บรรยากาศดีมากนี่พี่ FC
ก็กำลังจะเย็นแล้วนะ
ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ เพิ่งหัดจับกล้อง ใช่
ก็วันนี้นะผมเนี่ยให้พี่พรหมเนี่ยเป็นคนถือกล้องเองเลยนะครับพี่
ไม่ค่อยเก่ง นี่บรรยากาศ
ต้องใช้เขาได้เดินเลย
ท่านชายลองเดินไปเลย ปะ
ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย
วันนี้เราจะเจอไหม
ใช่แล้วท่านเนี่ยจะมาไหม
วันนั้นข้านัดเขาไว้เนาะ ใช่ไหม
ใช่
น้องหลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น้องพิมพ์ก็จะกลับมาแล้วนะ
ใช่
เขาโทรมาเมื่อเย็น ท่านชิน
ดูนะทุกคนบรรยากาศในป่า
ท่านชิน
บรรยากาศในป่านี่คือดีมากเลยนะพี่ เสียงมันคลายคลอมาก
ท่านชิน
เจ้าไปทำอะไรตรงนู้น
อุ้ย
นู่นไงใช่ไหม
ท่านชิน มาทางนี้สิ ท่านชายเข้ามาหา ไปน้องหนุ่มลูก
ไปไปเร็ว โอ้โห โอ้โหทุกวันนี้เราเจอด้วยนะพี่
เจอ
เจอท่านชินด้วยนะครับโอ้ก็คืออยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
ใช่พร้อมหน้าพร้อมตา ไปน้องหนุ่มไป วันนี้ข้านัดเข้าไว้ข้าผิดคำพูดไม่ได้เนาะน้องหลง
ใช่เราก็ต้องมา
เราต้องมาหาท่านชิน
โฟคือเลยสะโฟคือ
เจ้าไปทำอะไรตรงนู้น
ข้าก็มาหาเจ้านี่แหละ
โฟคือเลยสะมอ
แล้วเจ้าเป็นไงบ้างล่ะ
ข้ามัน เออ
เราไม่ได้เจอกันต้องนานนะ
คนอยู่ในขาเจ้าเลย
มาครับทุกคน
นี่ เจ้าชินเจ้า มาหาวันนี้ รู้หรือ นี่ องค์เราของข้าเอง
เราก็ดีใจด้วย
เจ้าดีใจได้ไหม
เราสามคนที่เจอกันอีกครั้ง
ไม่ได้ใจนาน
เจ้าไม่ดีใจดิเจ้าลง
ข้าดีใจดิ
เจ้าดีใจแต่เจ้ายืนนิ่งเหรอ
ข้าถือกล้องอยู่ให้น้องหลงถือก็ได้
ไป
เจ้าพูดจา ช่างบัดเลยนัก
ข้าก็พูดไม่เก่งหรอก แล้ว เอง ออกมาเที่ยวเหรอ
ข้า ออกมาหาเจ้านี่ละ
ใช่ข้านัดเจ้าไว้นี่ ก่อนข้าก็ต้องมาหาเอง
เจ้ากินข้าวกินปลาหรือยังกิน
ข้าหรือ
ใช่สิ
ข้ากินแล้ว
เลย แล้วเจ้ามาที่นี่ท่านดู รู้หรือไม่
ข้าหรือ
ใช่สิ เขารู้ไหม
ข้าเขารู้
วันนี้
ว่าข้าออกมา
นั่งดี เพราะฉะนั้นท่านบอกรู้ เราที่ไหน
วันนี้ข้าก็ดีใจนะ ที่เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ข้าเป็นการ ไม่คิดไม่ฝันว่า เราทั้งสามคนจะได้พบกันอีก
เจอ ใช่ ข้าคิดว่าเองไปจาก นานแล้ว
ยังดียังไง เจ้าชินยังอยู่ และเป็นองค์รักของข้าเองแหละ
วันนี้เรา มาเล่นน้ำกันนะ
แล้วมัน
ได้
ใช่สิ ใช่สิ นั่นนะ
ตอนเด็ก เราสามคนชอบเล่นน้ำไม่ใช่หรอ
ใช่
ได้
ไปครับรอเลยครับไปเลยครับ
เล่นไหนดี
ตรงไหนนะ
นี่เดี๋ยวลงไปเล่นนี่เลยครับ
เล่นนี่แหละข้างบนนู่น
นี่นะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนี่เลย นี่นะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขอตั้งกล้องกันก่อนนะ
ข้าคิดถึงตอนเด็กๆเนาะเราชอบเล่นน้ำกัน วันนี้แหละ จะมาถึง
นี่บรรยากาศก็ดีมากๆเลย
จะเล่นน้ำกันอีกครั้ง มีปลาด้วยน้องหลงนะ มีปลาด้วย
เดี๋ยวผมถือกล้องไหมครับ
ให้น้องหลงถือเลยข้าจะเล่นน้ำกับเพื่อนข้า
ได้
มา
ตรงนี้ก็ได้นะครับพี่ผม
ตรงไหนได้สิ
น้ำมันลึกได้อยู่นะ เดี๋ยวเราเนี่ยรอให้ เขาเนี่ย ได้นั่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้นี่ ก็คืออยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้ง สามท่านเลยนะครับ ก็คือมาเล่นน้ำด้วยกันนะ เดี๋ยวผมให้รอให้เขาเดินลงมากันก่อน ตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังเดินลงมากันนะครับ ก็ได้ มันเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอลึกอยู่นะครับ
น้ำมันใช่ น้ำมันใช่ที่ไหนนี่ใช่เดี๋ยวฉันบอกนะ
เรื่องนี้แหละ เฮ้ยปลาเยอะมากเลยนะ
ใช่เยอะมาก
เจ้าไม่ต้องไปจับเหรอ
และเหรอ แต่เจ้าไม่ลงเหรอ
ข้าก็หลุนดิเจ้าหนุนดิ
ข้าลงที่
วันนั้นไปกันทีก็ชิว
น้ำเย็นมากเลยเรามาเล่นน้ำกันดีกว่า
เชิดเออเนาะ
ชอบเล่นนะตอนเด็กไม่ใช่หรอ
จริงทำอย่างนี้ เจ้าไปเลยเจ้าชิม
น้ำเย็นหรือ
น้ำเย็นไหม
เย็นดู
ตอนเด็กข้าชอบแกล้งเองไงท่านชิน เองและเองชอบร้องไห้เราแกล้ง ให้ชินแล้วอะ
วันนี้นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผม
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ก็ได้มาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตานะก็ได้มาเล่นน้ำด้วยกัน
ไม่ได้
ย้อนวัยเด็กนะครับผม
ใช่ย้อนวัยเด็กที่เราชอบเล่นกัน
ช่างจริงๆ จะลง ช่างลงมาเล่นเลย
ลงไม่ลงเหรอลงมาสิ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว
เร็ว
ลงมาเถอะไม่เป็นไร
ผมดูกล้องให้ครับ
เจ้า จะลงเล่นเถอะจะลง
ไม่เป็นไร ผม ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลยครับ
ไม่เป็นไรวางเลย
นั่งไปเถอะ เร็ว
ไม่เป็นไร
เจ้าหัวล้น
<laughs>
เจ้าหัวล้นไม่ลงมาเล่นเลย เจ้า จริง โอ้ มันน้ำเย็นอย่างนี้ล่ะ
ใช่ น้ำเย็นมากเลย
ข้าเราชอบมีน้ำเย็นอย่างนี้ เหมือนข้าได้ มีโอกาส ว่า
เรามานั่งสมาธิกันไหม
ข้า
ใช่มา ตอนเด็กเราชอบสมาธิกัน ใกล้ๆ เอายัง
เริ่มเลย
ใช่
ข้าหนาวจริง
ใช่
ข้าโดนกัดข้าเจ้า เจ้าไม่หนาวบ้างเลย
ไม่เอา
สิ เย็นอย่างนี้ น้ำ ช่างเย็นจริง
แล้วแฟนแล้ว แฟน
คนรักอะครับ
นางทิพย์มันเลย
ใช่เขาไม่มาด้วยเหรอ
นางทิพย์ไม่มาแล้วนางทิพย์อยู่กับ
อืม
ท่านพี่เขา
มาโชว์ มาโชว์ท่านชินดิ
ท่านชิงเลย
ใช่เขาอยากเจอ
ใครกัน
ท่านชินไงเขาอยากเจอ
ใครอยากเจอกันเลย
แฟนของท่านชายไง
คนรักของท่านชายอะครับ
นางทิพย์อยากเจอกันเลย
ใช่
ได้ดิ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวข้าจะพาท่านชินมาด้วยนะท่านชิน
เดี๋ยววังใครจะพามาเจอกับนางทิพย์ภรรยาของข้าอยู่แน่ ภรรยาของข้าเสียเวลา
น่าจะ สวยไหม ทางชินนะ
จริงเจ้าเห็น ข้าบอกเลยเจ้าหลงรักหัว
ฉันหนาวก็ขึ้นมากันได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับพี่ผม
ใช่ เราพอยัง
เขาว่าเขาพอพูด ข้าไม่ไปแล้วเจ้าคงเจ้าคง
เดี๋ยววันหลัง เรามาเจอกันอีก
เรามาเจอกันอีก
เดี๋ยวมาลองวิชากัน
จะมา อย่างนั้น
ใช่สิข้าสร้างคน
พวกเจ้าอย่า พวกเจ้า สู้ข้าแบบนั้น
ต้องลองดู
น่าจะร้อนมาก
เฮ้ย ใช่
เดี๋ยวเรา
งั้นเราลุกขึ้นไปกันเถิด
ไป
ไปครับผม
ข้าหนาวจริงๆ
ไป
ไปกันเถิด
เรากลับกันดีกว่าข้าก็หนาว
ข้าหนาวจริงๆ
วันนี้เรามาเล่นน้ำกัน มีความสุขมากเลยนะ
ไป
ก็ ท่านสั่นคนก็ได้ขึ้นมากันแล้วนะครับ
แล้วท่านชาย เรื่องนั้นหรือ
ใช่ เราก็ต้องกลับไปหาท่านปู่
พี่อาทิตย์
เดี๋ยวข้าก็ต้องไป หาความรักของข้า
ความรักคือยังไงเจ้าโจร
ก็คนรักไงครับ
และเจ้าหล่ะไม่มีคนรักงั้น
ผมเหรอครับยังไม่พร้อมเหรอครับ
หรือ ยังไม่มีหรอก ก็ว่าแหละเจ้ายังไม่พร้อม
ท่านชายเราไปกันดีกว่า
ผมเจ้ายังนั้นเหมือนแล้วท่าน
จะกลับกันเลยไหมครับผม
ท่านชายเรากลับกันยัง
โพคือเลยไซ
เจ้าว่ายังไง
ไปสิ
งั้นเรากลับ
เรากลับกันแล้วนะ
ข้าไปกัน
โพคือเลยไซเซกันเซกัน
เดี๋ยวคราวหน้าเรา
เราเจอกันสุดท้าย
เจอกันใหม่
ไปกันเถิด
งั้นนะพี่ๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านกันไปก่อนนะก็วันนี้เนี่ยได้ย้อนวัยเด็กนะครับผมก็เหมือนว่าจะกลับมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตานะพี่ๆงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่ามีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราขอตัวลาพี่ๆ FC กันสวัสดีครับผม
ไปนั่นลงเรากลับกันดีกว่า
บ๊ายครับ